ทำอะไรไม่เป็นก็หันมาทำจิตตัวเองดีก่อนอย่าเพิ่งไปทะเลาะกับคนอื่นอย่าเพิ่งไปว่าคนนั้นดีคนดีชั่ว คนนั้นถูกคนนี้ผิด ดูความผิดของตนดีเด้อ ให้มันเห็นซะก่อน เห็นคนอื่นเขาชั่วตัวก็ดี เป็นราคียึดขันธ์ที่มั่นหมายยึดขันธ์เป็นทุกข์เทเพราะแก่ตาย มันมโนไปว่าเขาชั่วเราดีเนี่ย เขาถูกเขาผิดเราถูกมันมโนเอา มันก็เลยถูก ดีจริงๆมันไม่ยุ่งนั่นแหละดีเทมันไม่ยุ่งกับเขา มันไม่บอกว่าใครชั่วไม่บอกว่าใครดี มันไม่บีบไปยุ่งด้วยเนี่ยดีจริงๆมันดีอยู่ที่จิต ใครจะดีจะชั่วก็ตัวเขาเด้อ เขาถูกผิดดีชั่วก็ตัวเขาเด้อจิตของเราเฝ้าระวังตั้งถนอมอย่าให้อกุศลวนมาตอมให้ถึงพร้อมด้วยกุศลผลสบาย เอาแต่ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาใส่หัวใจเอาแต่ลมหายใจเข้าออกมาใส่หัวใจเรื่องของเขาเนี่ยเรื่องของเราเราเรามัน สงบหรืออย่างหรือว่ามีแต่รักมีแต่โกรธมีแต่เกลียดมีแต่กลัวโกรธเกลียดเครียดชังหงุดหงิดรำคาญโมโหนั้นบ้าแล้ว แบบนั้น จิตตัวเองก็บ้าพอตัวเองแล้วบ้าเลยก็จบเท่านั้นแหละจะเบียอะไร ช่างเขาถูกผิดดีชั่วก็ตัวเขาเรื่องของเขา จิตของเราดิให้มันมีฌานอยู่ดิเนี่ยปาโมทปีติสุขเอกตาเบกขาอยู่ก็จบเท่านั้นเอง อย่าให้มันมีรักมีโกรธมีเกลียดมีกลัวโกรธเกลียดเครียดชังหงุดหงิดรำคาญโมโหมันอกุศล อกุศลวนมาตอม หลวงปู่มั่นว่าอย่างนี้นะ ให้ถึงพร้อมด้วยกุศลผลสบาย ถ้าเห็นเขาชั่วตัวก็ดีขึ้นมาแล้วปัญหาเลยเลย เป็นราคียึดขันธ์ที่มันหมายมันกลายเป็นขันธ์เลยเด้ เป็นรูปเป็นร่างเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเลยเด้เราปรากฏขึ้นมาแล้วเราดี ยึดขันธ์เป็นทุกข์เทเพราะเกตตาย ซ้ำลายกิเลสกุ้มเข้าลุมกวน ทั้งราคะโทสะ มาหมดเลย มันมีแต่กิเลสทั้งนั้น มีแต่ชอบใจไม่ชอบใจกิเลส เผาหัวตาย เท่านั้นเอง ถ้ามันไม่ยอมลงตรงนี้มันก็ทุกข์อยู่นั่นแหละจะทำไงสาว เพราะกิเลสคือเนี่ยมันเกิดในจิตนี่ สร้างไม่เป็น ละไม่เป็นปล่อยไม่เป็นว่างไม่เป็นสร้าง สุขก็ไม่เป็นสร้างปาโมทย์ก็ไม่เป็นสร้างปิติก็ไม่เป็นสร้างสุขก็ไม่เป็นสร้างเอกัคคตาอุเบกขาก็ไม่เป็น ละก็ไม่เป็นอีกไปเอามันก็ทุกข์ตายเท่านั้นแหละจะว่าไง ที่บอกนี่มีแต่สอนทั้งนั้นนี่ด่าก็คือสอนทั้งนั้น ด่าป้าป้าป้าก็สอนเลี้ยงให้มันเพื่อให้มันสงบมันสุข เพื่อให้จิตนี่มันฉลาดทั้งนั้นเนี่ยสอนให้ฉลาดให้มีปัญญา ถึงจะด่าเท่าไหร่มันก็สอนมีปัญญามันเป็นธรรม ด่าเท่าไหร่มันก็เป็นธรรมอยู่คือเก่าจะว่าไง มันมีแต่เรื่องสอนทั้งนั้นเลย ไม่ใช่ด่าเพื่อให้ได้ให้ตัวเองได้อะไรมา ไม่ได้อยากได้อะไรกับใครนะดิดะ ที่ด่านี่ไม่ว่าจะไปเอาอะไรกับใครได้เลย มันจะเอาอะไรกับใคร ด่าเพื่อให้มันฉลาดให้มีปัญญาเท่านั้นเพื่อเขาทั้งนั้นเลยไม่ใช่เพื่อตัวเองนะ ด่าเพราะมึงไม่เอาอันนี้มาให้กูกินไม่มึงไม่เอาอันนี้มาให้กูใช้ เดี๋ยวด่าแบบนั้นนี่ ด่าเพื่อรู้จักระเบียบวินัยเข้าใจ รู้จักวิธี ให้มีสติให้มีปัญญา ให้รู้จัก ดีรู้จักชั่วรู้จักถูกรู้จักผิด รู้จักสุขรู้จักทุกข์รู้จักว่าอะไรทำให้เราเกิดความสุข ที่ด่าแต่ให้มันฉลาดขึ้นเท่านั้นเอง ด่าก็คือสอนอยู่ดีทำอะไรก็คือสอนนั่นแหละสอนทั้งหมดนี่แหละที่ ที่พูดอยู่ทุกวันทุกวันคือการสอน ใครคิดว่าด่าก็ชิบหายแน่ตายแน่ นรกกินหัวเลยนะจะบอกให้นะ เออไปคิดว่าด่าก็คือนรกกินหัวเลยนะ ทำไมถึงว่านรกกินหัวก็มันโมโหโกธากันนรกสิ โกรธ โกรธมีสาเหตุวะนี่นะเออ ด่าให้ดีมันประโกรธตือมันนรกกินสบานหัวมันสิมันจะเหลือเลยนะ จะบอกให้นะจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ นรกมันจะกินหัวเอา เนี่ยเพราะสอนให้มันดี มันก็นรกกินหัวทุกตายทุกชิบหายเลยจะบอกให้นะ มันจะทุกชิบหายแล้วมีทางออกเลยนะ ออกไม่เป็นเลยนะจะบอกให้เนี่ย